สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดร คนผือครับพี่น้อง นี่ก็มาเก็บบักเขียให้เก่าแล้วครับผม นี่ก็เก็บบักเขียปิดลูกด้วยพี่น้องนี่ครับปิดแค่ละลูกครับผม ไม่ได้ตัดแซงแล้วครับ บักเขียนี่เขาเจ้า เขาเจ้าพากันกินเล่นครับผมกินคือผลไม้ได้พี่น้องมันสิหวานนะครับ ได้ปิดแค่ละลูกครับผม ถ้าบักเขียนี่เขาเจ้าใส่แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเขาเจ้าตัดแซงพี่น้อง นี่บักเขียเขาเจ้า เอาไปกินเล่นแทนผลไม้ครับ เอากินเล่นแทนผลไม้ก็ได้ตัดลูกเอาแล้วพี่น้องปิดลูกแค่นั้นละหน่วยแล้วครับ ปิดลูกใส่แค่ละหน่วยแล้วก็เอาไปสแลก เอาไปแพ็คใส่เพ็กครับผม เอาไปส่งขายน้ำน้ำช็อปเลยพี่น้อง น้ำน้ำช็อปหรือเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเขาเหรอครับผม นะครับจะรู้ยังไงนะครับผม นี่แหละครับชีวิตแรงงานไทย เฮ็ดงานเกษตรในอิสราเอลครับผม สวนมะเขือเทศพี่น้องอยู่ภาคใต้อิสราเอล โอ้มะเขือแต่ละเสียงนี่แต่ลูกดกนะครับดก ลูกอย่างเงี้ยครับผม นะครับ มะเขือพันธุ์นี้มันบ่ได้ตัดเสียงนะพี่น้อง เขือเมจิ พันธุ์เมจิครับผม เขาเจ้าเอาไปกินเล่น คือแทนผลไม้แหล้วบ้านเขาแหละพี่น้อง ใส่ เป๊กแล้วก็ ส่งขายครับผม ถ้าบ้านเขามาเขียสิก็ใส่ตำส้มมาแล้วนะ ใส่ตำส้มใส่ ยำมาแล้วครับเนี่ย มีเขียพันธุ์นะครับ เมจิได้พี่น้อง ถ้ากินมันก็จะออกกัน หวานอมเปรี้ยวเลยพี่น้องเขียพันธุ์นะครับผมนะครับผมกินได้เบ้างนะครับผม อืม โอ้หวานพี่น้องหวาน หวานแล้วก็ออกเปรี้ยวเลยพี่น้องหวานอมเปรี้ยวครับผม อืม กินประมาณสามลูกนี่อิ่มเลยพี่น้อง อิ่มแทนเข่าเลยครับ คนอิสราเอลเจ้าก็เอาไปกินเล่นเลยพี่น้อง เวลาหิวข้าวมากเขาเจ้าเอาไปกัดกินแทนข้าวครับผม กินประมาณสามลูกสี่ลูกนี่ก็อิ่มแล้ว แล้วไปไม่เฮ็ดงานเกษตร อยู่อิสราเอลสวนมะเขือเทศก็เบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศประเทศอิสราเอลนี่ได้ขายดีครับผม เขาแก่ผมก็เบิดปีนี่ก็ปลูกได้บักเขือขายแล้วพี่น้อง มีแต่บักเขือเทศอย่างเดียวเลยครับล้วนๆเลย ปลูกอย่างอื่นมันบ่ค่อยได้ขายคือบักเขือเทศครับ บักเขือเทศนี่มีเท่าใดได้ขายเบิดพี่น้องเอ้ย ได้ขายดีครับ นี่แหละครับชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง ออกจากพันยอดบักเขือแล้วก็มาเก็บบักเขือแล้วครับผม เก็บบักเขือขาย อาทิตย์หนึ่งเขาเจ้าก็สิมีมื้อมื้อขายครับ มื้อขาย ประมาณสามมื้อแหล้วครับผม สิขายวันจันทร์แล้วก็ วันพุธ วันศุกร์สามมื้อครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาเก็บบักเขือกันครับผม Good morning.
Good morning. How are you?
เออ Fine.
Okay, fine.
He's taking so that he puts on YouTube.
เก็บไม่
Good morning, my guys.
เก็บบักเขือไม่กี่ครับพี่น้องเก็บไม่เขือไม่กี่
Okay.
เก็บบักเขือไม่กี่ขายครับพี่น้อง
Uh, chami chami ke.
He's also responding. <laughs> He's going to tell them that he's been teaching these monkeys
Mm,
to speak our language.
yeah.
Friend is getting a lot of money. Hey,
คนประเทศแคนตาเนียครับผม
he's the source of income.
Yeah,
แคนตาเนียเฮ็ด
I'm from Tanzania, Tanzania.
A bit of
เก็บบักเขืออยู่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง
Yeah, the whole hit.
I think uh, I think they don't even have enough subscribers to make a lot of money. No, he's doing it for fun to send to his friends, you know.
Yeah.
You know, there's others, they never see the black people, yeah? They just see them in the movie, you know.
Yeah. It's sad, you know, where
Like in our, in, in our country before, before area, in maybe back in two thousand five, two thousand,
ah
Uh,
especially in villages, it was somehow difficult to see the whites, you know.
yeah, yeah.
Yeah, not like now.
When I was at Shashim,
Yeah.
ah, it was bad.
good.
The the, the Israelites there would be
ผู้
would be on the bus station waiting for the bus for the for school.
Yeah.
They are they are passing with the car.
Yeah.
You literally see from the driver to the children.
Yeah.
The car is
นี่บักเขือที่เก็บแล้วแล้วครับเนี่ยพี่น้องใส่บล็อกสิแหละครับผมนี่ครับร่องหนึ่งนี่ครับเนี่ยร่องหนึ่งที่ได้อยู่ห้าบล็อกครับนะครับ ตามร่องสิเลยพี่น้องร่องหนึ่งที่ได้อยู่ห้าบล็อกนะครับผมที่เก็บแล้วแล้วครับมีแตะรูปงามเลยครับพี่น้อง เกษตรอิสราเอลเนี่ยโอ้รวยเลยพี่น้องเลยก็ต้องมีเงินครับผมก็คือเกษตรกรอยู่เมืองไทยเขาครับมีแต่หนี้แต่สินเกษตรกรอิสราเอลเขาต้องคือรวยแท้ครับผม มีแต่จ้างแรงงานต่างด้าวอย่างเดียวครับเขาเจ้าบ่ค่อยเฮ็ดดอกครับผมเขาเจ้าคุ้มอย่างเดียวครับพี่น้องเกษตรกรอิสราเอลครับเขาเจ้านั่งอยู่ในออฟฟิศพุ่นแหละครับพี่น้องบ่คือเมืองไทยเขาครับผมเขาเจ้าอันจ้างแรงงานเฮ็ดอย่างเดียวครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็ได้กำไรหลายเลยครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งรถบักเขือโอ้งามแต่ละลูกแต่ละลูกนี่ครับถ้าเกษตรกรบ้านเขาคืออิสราเอลนี่คือจะดีนะพี่น้องเนาะมันจังที่ว่าได้ไปเฮ็ดงานไก่ครับเฮ็ดที่บ้านเขาก็สบายแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ที่เอาหลายครับพี่น้องมื้อนี้เก็บขายหลายอยู่ครับผมนะครับโอ้เบิ่งแต่ละร่องนะงามเอาแท้เอาว่าเลยครับผมแต่ละลูกแต่ว่าก็ขายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใดครับผมนี่แหละครับอังการาที่เก็บบักเขียกันเลยเป็นแบบนี้แหละครับผมนะครับใส่เขียนออกมาแต่ละร่องครับผมยั่วครับบางมองเขาเจ้าก็ใส่มอเตอร์ทันสมัยแต่ว่าที่นี่ได้ใส่แรงงานคนยั่วครับผมเวลาเก็บเขียแล้วก็ยั่วออกมาครับนะครับผม นี่พี่น้องผมเห็นเบิ้งด้วยครับแต่ละร่อง แดงจึ้งครึ่งเลยนะครับผม นะครับ แต่ละร่องครับผมโอ้สุกแดงครึ่งเลย เฮ้ย Good morning
Morning.
โอ้ อีไล
Hmm?
You eat like no eat like
No, eat, me eat.
เห็นไหมน้องคนแรงงานแซมเบียเลยครับเหลือผู้เดียว นะครับผม เก็บเขียแล้วนะครับพี่น้องเขียเขียกลับบ้านครับไปเลย นะครับเขียได้อยู่ซีเลต นะครับเริ่มสายมันเริ่มฮ้อนเลยครับพี่น้องนะ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบรรยากาศไหม เออ นี่ครับ ใกล้เที่ยงมานี่ฮ้อนเลยพี่น้องเลย
สิบแปดบอก
นี่แหละชีวิตแรงงานไทย อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลครับผม
เราเก็บบอกว่าบอกนึงป่ะครับ
เก็บบักเขียเทศครับ
เอาแล้ว
เนี่ย
เก็บมาเจ้าบอกนึง
โอ้ยเป็นไงยากเราบอกพินิจไลเนาะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เรียกแต่เราเหลือ
นั่นแล้ว โอ้บ่
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อไปเพงานสวนมะเขือเทศภาคใต้อิสราเอลเลย
อายุการจะบอกรู้กันเก่า
โอ้แดดเริ่มฮ้อนหลาย
ไม่สอน
บ่ายโมงแล้วเสร็จแล้วเนาะ
คุยกัน
ถ้าเมื่อไหร่ฮ้อนนะครับเขาแก้กันให้พักเที่ยงสองชั่วโมงครับพี่น้อง สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องจากฮ้อนมาฮ้อน
ไป
แดดเปรี้ยงๆเลย
เด็ก ดูไม่ได้ดิ
อยู่ภาคใต้ของประเทศอิสราเอลนี่มีแต่คำมะเขือเทศแหละครับผม นะครับเบิ่งเลยพี่น้อง สภาพแวดล้อมของภาคใต้ประเทศอิสราเอล